สวัสดีครับผมจากเกษตรฮอร์โมนครับพี่น้องครับ นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็พาพี่น้องมา ฉีดปุ๋ยนะผมให้ปุ๋ยทั้งใบ สูตรระเบิดหัวเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่จะถอนนะผม ก่อนที่จะถอนมาอัดระเบิดหัวนะผมก็ ก็ไปเบิ่งกันว่าเป็นสูตรของผมเองเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอัตราส่วนครับผมสำหรับตัวก้อนที่สิถอนของผมที่เฮ็ดแบบใดนะครับ สำหรับก้อนที่สิถอนของผมนะครับผมก็จะเป็นสูตร แบบเก่านะครับผมก็จะเป็นสูตรนี้แหละสูตรระเบิดหัว ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับผม สิบสามศูนย์สี่หกนะครับผมก็ก็จะมีสร้างต้นพร้อมสร้างต้นแล้วก็ ลงหัวนะครับผมสร้างต้นแล้วก็ลงหัวเนาะตัวพี่น้องเนาะ นะครับผมเพราะว่า ถ้าเขาศูนย์ศูนย์หกศูนย์โดดๆเลยมันจะสร้างแป้งอย่างเดียวนะครับ เขาก็สร้างลำต้นเพื่อที่จะควบคู่ไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะให้พืชหรือต้นไม้นะ ที่เขาได้รับปุ๋ยเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปพร้อมๆกันบ่แม่นว่าสร้างแต่ตัวเดียวถ้าเป็นศูนย์ศูนย์หกศูนย์เลยมันจะโดดเกินไปเนาะพี่น้องเนาะมันจะโดดสร้างแป้งอย่างเดียวนะครับ มันก็เรื่องขยายหัวกับขยายต้นมันสิบ่ไป นะครับผมเขาก็สิหยุดน็อกน็อกเลยนะครับผม แล้วก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับปุ๋ยเกล็ดของผมก็สิใส่ ตัวนี้เมนมันอายุเจ็ดเดือนนะครับผมเจ็ดเดือนแล้ว ก่อนที่จะถอนเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่จะถอน นะผมก็จะเป็นมันผ่านแรงบักแรงบักยางคักเลยพี่น้อง ความเสียหายของแรงที่ผ่านมาหลายคักอีหลีครับผมสำหรับมันแปลงนี้นะครับผมพี่น้องเนี่ย สำหรับมันแปลงนี่ ความเสียหายบักอย่างหลายเลยนะครับคือความสมบูรณ์นี่ยากมากเลยขนาดโดนฝนมาเป็นเดือนกว่าแล้วเนี่ย ยังหัวหัวแต่กำลังที่ขึ้นพี่น้อง หัวแต่กำลังที่ฟื้นขึ้นนะครับ นี่ก็ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ละสู้กับธรรมชาติ ธรรมดานะครับผมบ่เป็นหยังถ้าเฮาเฮ็ดใจเรื่องนี้ได้ เฮาก็เฮ็ด เฮ็ด จังไดล่ะเฮ็ดเกษตรมันสำปะหลังอย่างมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะอย่าเฮาอย่าไปคาดหวังอิหยังหลายนะครับผม นะครับผมเอาเดี๋ยว <laughs> ให้เว้าเรื่องสูตรก่อนแป๊บนึงนะครับผมก็นี่ล่ะสูตรผมผมมีใส่อยู่สี่ช้อนแกงนะเพิ่ม เพิ่มจากมันที่ใส่ครั้งแรกนะครับผม อันนี้ผมฉีดครั้งที่สองครับเนี่ยครั้งแรกผมมีใส่ไปสามซ้อนนะครับผมตอนนี้ผมใส่สี่ก้อนซ้อน ก่อนที่จะถอนนะครับผม ถ้าแม่นบ่มีถ้าแม่นเป็นแบบว่า ราคาดีหรืออิหยังผมอาจจะถอนได้เลยนะ ประมาณอีกเดือนนึงนะครับผมหลังจากที่ผมให้ต้องให้ทั้งใบไปอีกเดือนนึงผมว่าสิถอน แต่ว่าผมก็ต้องรอเบิ่งราคานำเบิ่งราคาแล้วก็เบิ่งฝนเบิ่งอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมแล้วก็ เป็นปุ๋ยหมักนะครับผมเป็นปุ๋ยหมักตัวนี้ผมใส่ไปขวดนึงนะครับผม ขวดลิตรกว่าๆเนี่ย ลิตรกว่าๆเนี่ยผมจะใส่ไปเบิดนี้เลย นะครับผมเพราะว่าหยังเพราะว่าต้องอัดเขาให้เขาเต็มๆแล้วรอบนี้ คือ คือเฮาบ่จำเฮาบ่ต้องมาให้อีกก็ได้ จนว่าถอนเลยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ย สิให้บ่แน่ถ้ายังบ่ถอนหรือว่าอิหยังเนี่ยผมก็อาจสิมาให้อีก นะครับผมเพราะว่า ถ้าเรามีเวลาหรือมีกำลังเราก็ยังบ่ได้ถอนเนี่ยเรามาให้อีกก็ได้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอีกนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมอัดเข้าไปเลย อัดเข้าไปเลยอัดได้ครับผมเพราะว่าเป็นมันเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องบ่ต้องย้าน นะครับผมตอนนี้ นะครับผมสำหรับตอนนี้เขาก็ต้องการ สูตร นี่ละ ตัวนี้เขาต้องการเลยอายุเจ็ดเดือนเนี่ยเราก็มีฤดูฝนเข้ามาเนี่ย นี่แหละครับเขาต้องการที่ ตัวใดตัวหนึ่งที่เขาให้เขาไปแล้วเขาสิเฮ็ดเองเฮ็ดผลิตเองให้สูตรหัวสูตรต้นสูตรหยังเขาสิไป ผลิตอาหารของเขาเองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับตัวนี้สูตรของผมตัวนี้เหมือนเดิม งบประมาณ ก็บ่แตกต่างเก่าประมาณไร่ละสิบ ตกไร่ละ ไร่ละสิบห้าบาทยี่สิบบาทประมาณนี้พี่น้อง ประหยัดนะครับผมสูตรประหยัดนะครับ เพราะว่าผมสิเฮ็ดระบบลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับผมบัดนี้มาฟังว่าเป็นหยังผมคือจังเฮ็ดระบบนี้ เออเป็นหยังผมคือ ที่ผมเว้ามาหนาๆเมื่อกี้เนี่ยเพราะเพราะว่า นี่แหละครับคือ ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ แปลงที่ผมว่าเนี่ยแปลงแปลงนี้เนี่ยมันมันเจอกับแล้งเราก็ แบบสู้แล้งสู้ธรรมชาติบ่ได้เลยนะครับผมสู้ธรรมชาติบ่ได้ ประมาณความเสียหายนี่ประมาณสองสามสองไร่กว่าถึงสามไร่เลย นะครับผมความเสียหายนะครับผมอันนี้ความเสียหายนี่คือตาย เอ้ยคือคือเขาเขาไปเลยอะบ่ได้ผลผลิตเลยต้นเขาเนี่ยยืนต้นเลยไปเลย นะครับผม คือ แล้วก็ พอต้นที่เขาไปแล้วเนี่ยบ่ได้ผลผลิตแล้วเนี่ยแล้วต้นที่ยังอยู่เนี่ย ความสมบูรณ์เขาก็บ่มี เจอร้อนเจอ แห้งคักนะครับผมแล้วก็ตอนปลูกเนี่ยเป็นเป็นเขาสิเป็นใบหยิกหลาย เพราะว่าผมเป็นพันธุ์นี่เป็นผมที่ผมปลูกนี่เป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้านะครับ ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพี่น้องก็จำเป็นต้องใส่ท่อนพันธุ์ ก็ปลูกไปพี่น้องก็นี่ล่ะเรียบร้อยเลย นะผมก็ มาบำรุงเอาพี่น้องเอาตามที่เขาได้นี่แหละครับ คือผมเป็นหยังคือเฮ็ดระบบ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพื่ออิหยังครับ ถึงเขาสิได้ผลผลิตหน่อยแต่ว่าเขาลงทุนไปหน่อยเขาก็ยังมี ผล ผลตอบแทนที่ มีอยู่ นะผมยังคุ้มค่าอยู่ถ้าเกิดว่าเขาได้ลงไปหลายๆนะสมมติว่าเขาลงไปหลายๆแล้วเนี่ย มัน มันเป็นจั่งใดล่ะมันก็สิ การ ผลตอบแทนถ้าเขาผลผลิตได้หน่อย ราคาก็ตก แบบนี้เราผลผลิตได้หน่อย ให้เว้าตรงๆก็คือว่าเขาได้ เขาได้เงินหน่อย แล้วบัดนี้การลงทุนเขาหลายแล้ว ค่าแรงค่าหยังเราค่าเสียเวลามาตั้ง สมมติว่ากู้ตอนสิบเดือน เสียเวลามาตั้งสิบเดือนเราสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง นะครับผมสำหรับช่องของผมนะครับผมแล้วก็ระบบการเฮ็ดของผมเนี่ย เป็นเป็นระบบการเฮ็ดที่ระบบลดต้นทุนนะครับ แต่ให้ได้หลายที่สุดนะครับผม แต่ว่าก็หวังผลผลิต ให้ได้หลาย ๆ คือกันนะครับผมสำหรับของผมก็สิเป็นส่วนมากก็สิเฮ็ดเองก่อน ก็ปุ๋ยเนี่ยเฮ็ดเองก่อนนะครับผมปุ๋ยเฮ็ดเองก่อนนะครับผมก็มีซื้อ ซื้อตัวนี้ที่เราเฮ็ดบ่ได้ก็คือตัวนี้ล่ะ ที่เราเฮ็ดบ่ได้เราก็ซื้อเพื่อที่สิเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ว่าเราซื้อใน ในราคาที่นี่เราก็เอามาปรับจูนว่าให้ใช้ได้หลาย ๆ เราซื้อมาในราคาที่น้อยแล้วเราเอาเอาใช้หลาย ๆ คือเราก็มาบวกกัน แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่อกัน ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับของสูตรระบบของผมนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวไปเบิ่งการฉีดพร้อมนะครับผมเพราะว่าผมสิฉีดแบบใดนะครับผม มันผมก็สิฉีดต่างกันกับ ที่ที่ฉีดมานะครับผมก็สิต่างกันอยู่ นะครับ ก็บ่ได้ต่างกันหลายดอกก็สิฉีดต่างกันอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับผมเอาเดี๋ยวไปเบิ่งระบบการฉีดกันเดี๋ยวผมจะเติมเติมของอันนี้ซี่ซ้อนแกง อันนี้ขวดหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเติมก่อนเพราะว่าผมบ่ได้ บ่มีคน ผมก็มือถือกล้องมันสิเฮ็ดบ่ถนัดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งการฉีดกันเลยนะครับ นี่ก็ สำหรับการฉีดพ่นนะครับผม พี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันจะยืนต้น แบบนี้แหละครับ เหี่ยวแบบนี้แหละไปเลย แล้วก็ ในสุดก็แห้งไปเลยเนี่ยพี่น้องโคนแห้งไปเลยนะครับ อันนี้แห้งบ่เหลือแล้วนะครับผม อันนี้คือเขาเจอความร้อนหลายๆ แล้วบัดนี้พอมาโดนฝนน่ะ คือเจอความร้อนหลายๆแล้วเหี่ยว หัวเหี่ยวเนาะดูดแป้งขึ้นมา เพื่อที่จะมาสู้กับแล้งตอนร้อนๆตอนนั้นเนาะแล้วที่นี่เขาก็ พอพอพอเบิดแล้งมาปุ๊บ ยืนต้นดูดมาหัวเริ่มเหี่ยวเหี่ยวปุ๊บแล้วก็มาโดนฝนฝนตกลงมาแล้วก็เน่าเปื่อยพี่น้องเพราะว่าหัวเขาเหี่ยวยุบเหี่ยวเนาะ แล้วเขาก็เน่าเปื่อยก็ยืนแบบนี้แหละ เต็มเลยพี่น้องก็ที่จังที่ผมว่าเนี่ยประมาณ สองไร่อะนะครับผม ตัวนี้อยู่ตรงนี้ก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดไร่กว่าๆเนาะพี่น้องเนาะพื้นที่เจ็ดไร่กว่าๆเนี่ย นี่แหละเขาโดนนะครับโดนโดน แล้วตัวนี้เป็นจงเจ็ดเดือนแล้วก็ระหว่าง ระหว่างอีกอีกประมาณเนี่ยน้อยเดียวเนี่ย สี่หาร่องนี่เขาอยู่อายุที่น้อยกว่าเพราะว่าปลูกที่หลัง นะครับผมประมาณห้าเดือน นะครับผมห้าเดือน แต่ว่าตรงนี้นะเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยตรงนี้ลงไปนู่นนะ ตรงตรงต้นบักตาลนะพี่น้องเจ็ดเดือน นะครับผมนี่แหละเขาโดนแบบนี้คือแรงโดน ตรงมันหน่อยนะแห้งโดนลายนะครับผมเอา อันนี้ก็คือว่าภัยธรรมชาตินะครับผมเขาก็บ่เป็นหยังเขาก็ทำใจให้ได้ แล้วก็ปรับจูนนี่แหละผมก็ ผมบ่บ่ซีเรียสหลายปานใดเพราะว่าผมก็ เฮ็ดระบบนี่แหละเพื่อที่จะมาเจอกับสิ่งนี้เพราะว่าเราเจออยู่แล้ว บ่เจอแล้ง ก็เน่า นะครับผมแล้วก็เจอราคาอยู่ประมาณนี้แหละครับการเฮ็ดเกษตรเฮาก็เฮ็ดใจให้ได้ก็ ถ้าเฮาลดต้นทุนได้หลายเฮาก็สบายใจในการเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดอย่างมีความสุขนะครับ ก็ถ้าได้ผลผลิตก็เป็น โบนัสของเฮานะครับผมเอ้าอันนี้ก็มาเบิ่งการฉีดพี่น้องผมก็สิฉีดอยู่ คือผมก็เร่งผมสิไปเทื่อละสองสองร่องแบบนี้ นะครับผมสองร่องแบบนี้ล่ะ แต่ว่าผมก็เร่งค่อยๆ ลงเร่งค่อยๆเนี่ยแล้วก็ฉีดแบบนี้เลยครับ ฉีดให้เขาได้เต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เต็มๆเปียกๆแบบนี้ล่ะเต็มๆเลยมันเจ็ดเดือนแล้วเขา ถึงปุ๋ยเขาสิใส่ไประบบไปแห้งหลายก็ยังทนได้ แห้งดีนะครับผม ก็ประมาณนี้ล่ะผมก็อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องสองร่องนี้นะครับ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่แห้ง เนี่ยครับนี่นี่คือปุ๋ย นะครับก็ฉีดประมาณนี้แล้วก็ย่างค่อยๆเขาก็จิบ่เมื่อยพี่น้อง กับกับอีกระบบ ผมสำหรับมันมันอีกมันน้อยผมก็จะฉีดแบบเดียวกันนี่แหละไปเท่าละซองแบบนี้แหละเขาก็จะได้เต็มๆแต่ว่าผมลดปริมาณของปุ๋ยนะครับผมลดปริมาณของปุ๋ยเพราะว่ามันจะเข้มเกิน นะครับผม บางที ผมก็ถ้าเป็นมันน้อยผมก็จะย่างเร็วจากน้อย ครับผมย่างเร็วจากน้อยแต่อันนี้มันใหญ่เขาก็ได้ให้เขาทุกใบเลย เนี่ยครับเขาจะได้ทุกใบเลย ว่าแม่นว่าผมหยุดนะครับผมหยุดเฮ็ดวิดีโอซื่อเมื่อกี้นี่ผมก็ผ่านไปเลยล่ะอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเขารู้เขารู้สึกมีความรู้สึกว่าเขาได้แล้วเนี่ย เขาได้แล้วเขาก็ผ่านไปเลยครับ เขาเขาก็รู้อยู่ดอกว่าเขาฉีดโดนบ่โดนเนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผมก็ประมาณนี้ล่ะนะครับผมเขาได้กินปุ๋ยไปเต็มๆรอบนี้ อัดไปก่อนที่สิถอนเนาะพี่น้องเนาะ ครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม